อาจารย์จะไปไหนอีกเนี่ย
เฮ้ย เอ้า อ๋อพอดี วันนี้มีนัดกับพี่อีกแล้ว ไปแบกรถหรือมีเซอร์ไพรส์อีกคันหนึ่งแต่คืนนี้เดินทางยาวๆลงหลาย อี พี เลย
เอ้ยไปไหน
พิจิตร
พิจิตร
อ่าพิจิตรอ่าอำเภอ ตะพานหินอ่ามีมีมีเซอร์ไพรส์อีกคันหนึ่งเออนี่เต็มมาลงตะแกรงแล้ว
เช็ครถหรือยังอย่าไปอ่ะไม่เคยเช็คเลย
เฮ้ยเช็คแล้วเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเออเช็คอะไรหมดแล้ว
ถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งโซ่แล้ว
ตั้งกงตั้งโซ่ตะคงตะแกรงเดี๋ยวแบกใส่มาเหมือนเดิมเออ
โอ้โห แบกอีกแล้ว
ของเก่า
ของเก่ายังไม่เสร็จเลยจะเอาของใหม่อีกแล้วเหรอ
พอดีชอบอ่ะ
ฮะ
ในราคาที่มันถูกอ่ะชอบแล้วก็เอามาพอดีคุยกับพี่เขาไว้แล้วก็เอามาไว้ขี่เล่นทำเป็น touring เพราะคันนี้รับประกันได้สวยเออ
เฮ้ยรถอะไรบอกได้ไหมเนี่ย
ไม่บอกเอามาไว้ดีกว่าเออ
เอาเพื่อให้อีกแล้ว
จัดไปโอ้โหแทบจะไม่มีทางเดิน
เป็นทางเดินบ้างเถอะจะหลับจะนอนยังไม่มีเลย
เออโอ้โห
เอาอีกแล้วเหรอ
เออถมเหรอ
ผมอ่ะ ว่านะ
ถมอีกแล้ว
ระวังแม่งทับตายนะ
โอ้คันไก่ไมโครยังไม่เจอ
ยังไม่เสร็จเลย
เอาอีกแล้ว
เออ
โอ้โหพอดีสงสงกรานต์ด้วยเนาะก็เลยผลเอามาให้เก็บไว้ให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราค่อยนั่นใหม่พอดีอยู่กับน้องชาย
กลับเลยเหรอ
ไปกลับเลย
ไปกลับพิจิตรชลบุรีนะ
ใช่ไปกับพี่กิตเลยโอเคชิวๆเพราะ
พิจิตรนะเว้ยไม่ใช่บางแสน
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็อยู่ในช็อปน้องเกมแล้วนะครับผมโอเคแล้วเจอกันแล้วจะบอกว่ารักนะจบจบ